ในช่วงปีใหม่เนี่ยศิลปินหรือแขกรับเชิญเรานี่หายากมากเพราะฉะนั้น EP นี้เนี่ยเราก็ต้องมาหาศิลปินดาราที่เขาไม่ค่อยมีงานเนี่ย
ผมพูดตรงผมไม่ชอบพี่เลย
ใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sing with me ครับ กว่าจะมา EP นี้โอ้โหใช้เวลานิดนึงนะฮะ ในช่วงปีใหม่เนี่ยศิลปินหรือแขกรับเชิญเรานี่หายากมาก แต่ละคนก็จะมีงานนะฮะค่อนข้างเยอะเพราะตอนนี้เหมือนคอนเสิร์ตก็จะกลับมาแล้ว เพราะฉะนั้น EP นี้เนี่ยเราก็ต้องมาหาศิลปินดาราที่เขาไม่ค่อยมีงานเนี่ยงานเขาน้อยไปรายการไหนก็ไม่มีงั้นต้องมาช่วยเขาหน่อย สงสารเขาเพิ่งจะเป็นพ่อป้ายแดงด้วย <laughs> คนนี้ก็เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่แบบน่ารักมากเลย ทุกคนในวงการบันเทิงก็จะอำเขารักเขามากเลย บ้านเขาเนี่ยจะมาได้ไม่ได้ง่าย ๆเลยนะ ครั้งสุดท้ายที่เขาเปิดบ้านเนี่ยเป็นรายการบ้านและสวนมั้งนั่นคือครั้งสุดท้ายเมื่อหลายปีที่แล้วด้วยประมาณสัก3ปีที่แล้วมั้งแล้วผมเนี่ยเป็นคนแรกเลยที่มาเพราะฉะนั้นต้องมาหาเขาหน่อยอ่ะเดี๋ยวต้องมาดูว่าบ้านเขาสวยขนาดไหนนะเดี๋ยวไปเจอครับวันนี้แขกรับเชิญเราคือพี่บอย พิษณุ
ยังไงคืออะไรเหรอ
ก็นี่ไงมาใส่เอาได้ละ
ซีมาทำไมอ่ะมาอะไรยังไง
เมื่อกี้ก็เจอกันแล้วมึงก็ทำเป็นในนั้นแล้วทุกคนถ่าย
งานช้ามากเลยคุณซีเขาบ่นมากเลยอ่ะ
ก็ตอนแรกก็จะชมแล้วว่านี่คือทีมงานฮอลลีวูดผมนะ
ฮอลลีวูด
เรียกพ่อด้วย
รัชดาปะ
พ่อต
รายการคุณมันต้องใหญ่โตมีแบบเซตนักดนตรีอะไรขนาดนี้คือ
ก็ถ้ามาหาศิลปินอย่างบอย พิษณุบุคคลในตำนาน AF เราก็ต้องมีการร้องเพลงแบบจริงๆจังๆถูกไหมล่ะ
มันจะอายเขานะ
ไม่อายอยู่มากี่ปีแล้วพี่ในวงการ
16
16 ปีดังเพลงเดียวอ่ะเอางี้แล้วกันดังอยู่เพลงเดียวอ่ะ
กูมี40เพลงด้วยซี
จริงเหรอโอ้โห
จริงอัลบั้มหูตอนเป็น AF นี่ขยันออกมากเลย
จำได้ไหมว่าเพลงไหนที่ดังที่สุด
เพลงที่บอกเนี่ยแหละ
พี่บอย พอเข้ามาปุ๊บแล้วมันคนละ feel กันเลยว่ะ
จากข้างนอกใช่ไหม
แม่งดีมากเลยอ่ะอันนี้คือที่เราไปทำผิดกฎหมายมาใช่ไหม
อันนี้คือเป็นต้นที่เขาต้องห้ามแต่เราก็มีเส้นสายไงเป็นเหมือนแบบเป็นสายตำรวจบ้างสายทหารบ้าง
อ๋อ อันนี้ไม่ได้มุกด้วยพูดจริงนะเนี่ย
ทุยทุย
อันนี้เขาเรียกไม้อะไรเอาต่อเอานะ
ต้นไม้นี่แหละไม้แห้งไม้แห้ง
ต่อไปดีนะเสาแบบนี้ไม่
มันไม่ใช่ไม้สงวนขายที่
ไม้พยุงไม้อะไรอย่างนี้เปล่า
ไม่มีพยุง
ไม่ได้เอามา
มีแต่พยอมเล่นอะไร
มองข้างนอกเนี่ยมันเหมือนผสมผสานมันมีบ้านไทยข้างบนด้วย
ทำไมรู้
รู้ดิทำไมไม่รู้
เขาเรียกว่า Asian Contemporary
แบบผสมกันน่ะชอบจังเลยอ่ะ
นี่
เดี๋ยวนะพี่ไม่ไปเปิดรายการอะไรเลยเหรอพี่
ไม่ต้องเปิดแล้วก็มึงเจอเขาแล้วเมื่อกี้มึงเจอเขาแล้วคือถ้ามาเร็วกว่านี้ก็จะเจอพี่บอยแหละแต่มึงมาช้าไง
โอ้ยไหนบอกไม่โกรธไม่โกรธไม่เอา
มึงมาช้าไง ตรงนี้คือหน้าบ้านเหรอ
น้อยแล้วนะ อันนี้หน้าบ้านฮะโซนของแม่ตรงนี้
อ่ะแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้ก็เป็น
ขวดดีอาร์ดิ้งของไอ้หอมมันก็ให้หมามันแทะเล่น มันเป็นรุ่นใหม่ไงเป็นไอ้น้ำเขาอะน้ำวิตามินน่ะ
แล้วกินแล้วเป็นไง
เอาคนไม่กินสิหมากินนะ
เมื่อไหร่จะชวนกูเข้ามาข้างในเนี่ยพี่
ไม่ชวนก็คุณอยากไปเลยคุณไปเลย
ไม่เอาพี่พาไปหน่อยสิ
คุณอยากทำอะไรคุณทำ
อันนี้คือโซนของแม่
ส่วนแม่อันนี้บ้านแม่
เนี่ยเห็นไหมน่ารักเนาะให้แม่แบบอยู่ไกลๆจากตัวบ้านถ้าโจรเข้าเจอแม่ก่อน
ก็เจอแม่ก่อนใช่ก็ให้แม่สู้รบกับโจรก่อนแล้วค่อยไปถึงเรา
รับก่อนเลย เนี่ยตามหามานานแล้วคนดีๆมันคนดีๆอยู่นี่มีคนอย่างดี
คนที่เหี้ยอย่างนี้ไม่ใช่มึงฟังก่อนนี่ที่เขาจัด layout อย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าถ้าผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ในบ้านแล้วไปอยู่ด้านหลังเราจะไม่เข้าไปหาเขา
เพราะอะไรพี่ อ๋อ
นึกออกป่ะเราต้องผ่านเขาทุกวันฮัลโหลเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมวันนี้ถ้าเขาไปอยู่หลังบ้านแล้วเอาเรามาอยู่หน้าบ้านพอเราเสร็จจากทำงานมาเราก็ขึ้นบ้านนอน
อ๋อ เออ เออ
ก็ไม่เจอแม่ไง
โหไอเดียพี่ดีแจ๊สชวนชื่นเนี่ยต้องดูไว้แม่จะไม่อยู่หน้าบ้าน
นี่ แม่อยู่ที่ไหน
แม่จะอยู่ในครัวอย่างเดียว ถ้าจะได้คุยกับแม่คือต้องมาคุยในครัวแต่ถ้าเข้ามาในบ้านแจ๊สจะอยู่ในบ้านแม่จะไม่สามารถเข้าบ้านได้
นี่อันนี้
อันนี้คืออะไร
ห้องฟิตเนสที่ผมทำแล้วก็อยู่แบบ
อ๋อที่เล่นกล้ามก็คือจะตรงนี้
เล่นกล้า
จะตรงนี้
ม คือจริงๆแล้วไอ้ตรงนี้มันคือห้อง guest เว้ย
อุ้ย
ช่วงโควิดก็มาทำยิมเลย
พี่ใครเป็นคนออกแบบบ้านให้พี่เนี่ย
ชื่อพี่หนึ่งชื่อพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งจักรวาลที่แบบเล่นเปียโน
ใช่แล้วเขาก็จะมีความสามารถในการออกแบบบ้านด้วยหัวหน้าไหม้เลย
ไม่เอาคือเขา
ชื่อพี่หนึ่งบริษัทอินจันทรีมั้งน่าจะไม่ผิดชื่อบริษัทนะ
พี่บอกผมว่าบ้านเนี่ยเปิดบ้านให้มันมีคนมาถ่ายเนี่ยล่าสุดเนี่ยเมื่อกี่ปีที่แล้ว
ของครูดุ๊กตีท้ายครัว
ของคุณดุ๊ก ของพี่ดุ๊กอะนะ
ของครูดุ๊กคือครูดุ๊กอะจองบ้านผมเนี่ยก่อนบ้านผมเสร็จ2
อ๋อ
ปีบอกว่าบอยครูขอไปถ่ายนะบอกได้ครับครูนั่น
ทำไมเรียกครูเพราะอะไร
ครูเอฟไงเขาเป็นครูใหญ่ครูดุ๊กเป็นครูใหญ่บ้านเอฟแล้วก็หลังจากนั้นก็มีไอ้เปรมมานาบ้านและส
อ๋อ อืม พี่นั่งที่พื้นดินั่งจะได้สบายๆดีแล้ว
วน ใช่แล้วเขาก็มาแล้วเสร็จทีนี้ก็ผมก็เลยได้ ก็เคารพแหละดูก็รู้แหมน้องมันเคารพแหละ <laughs> แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยก็ไม่มีใครมาเลยเพราะว่าผมขออนุญาตว่าแบบว่าคือรายการโอเคแล้วก็หมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรจะพูดว่าอะไรให้มัน
อืม เออ คือพี่กลัวบ้านพังเอางี้ดีกว่าเอาตรง
ใช่แล้วเราทำ YouTube ของเราด้วยคนก็เห็นหมดแล้วเราก็เลยแบบอย่ามาดูเลยมันไม่มีส่วนไหนที่มาดูแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็มาพี่ซีนี่แหละเพราะซีคือคนที่ผมรักคนหนึ่ง
ๆเออ เออ เออ คือเราอะรักกันคือเอาจริงกับศิลปินด้วยกันเนี่ยเราก็จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนความน่ารักอะไรเงี้ยเราเวลาเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ยเราก็รู้สึกดีใช่ป่ะใช่ป่ะไอ้บอยเนี่ยอย่างไอ้บอยเนี่ยก็มาปั้นมันแหละก็มา
ใช่ก็เป็นคนมารยาทดีใช่ใช่ ป้านก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ปั้นมันแหละ Bradboy อะไรเงี้ยก็เป็นคนบอกให้มันทำเองแหละ
ใช่ โทษนะไอ้นี่ไอ้แจ็คแฟนฉันปะเนี่ย
น้องหมา
ห้องหมาที่ไหนละห้องแม่
เอานี่ห้องแม่เหรอ
อันนี้เป็นห้องแบบ
โอ้ดูดิให้แม่อยู่กับหมาอันนั้นใครอ่ะ
ห้องแม่ให้แม่อันนี้หลานน้องชีต้าหลาน
อันนั้นใครอ่ะ สวัสดีค่ะ
น้องชีต้า
มีแฟนยังลูกมีแฟนยังคะยังไม่มีด้วย
อยู่กับป้าอยู่กับป้าก็จะบอกว่าไม่มี
เออนี่คือน้องแบบว่าน้องจริงๆน้องแท้ๆป่ะ
เป็นลูกของพี่ชาย
คนนี้ป่ะที่เป็น
น้องชีต้าไงที่เพิ่งออกคลิปไป
อ๋อนี่ที่เป็นลูกพี่
ใช่
ที่ดูแลมาตลอด
ดูแลเขาเป็นลูกสาวเลย
เข้าไปข้างในดีกว่า
นี่ผมเอามาจากอินเดีย
อ๋อ ไปพี่ไปเอามาเองเลยเหรอ
อันนี้เป็น ใช่อันนี้ฮวงจุ้ยนะเขาบอกว่าตรงนี้เหมือนสันหลังมังกรแล้วก็ต้องมีเทพคุ้มกันตรงนี้นิดนึง
เหรอ
ผมก็เลยไปหามาจากอินเดียได้ตัวนี้มาแล้วก็เอามาติดแผ่นทองเหลืองพอดี
เหมือนกำลังจะหลุดด้วยมึงดูเอาเอง
เฮ้ย
<laughs> เหมือนกำลังจะหลุดด้วยพี่
อ๋อไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุดครับแต่มันก็หลุดเพราะว่ามันแขวนอยู่
ทำไมอ่ะ อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เล่นอะไรอ่ะปะงั้นเราเข้าข้างในกันเลยอ้าวเฮ้ยทีมโทษ
ไป อันนี้ผมเห็นที่พี่บอยทำคลิปที่ลูกค้าใช่ไหมถ้าเขาไม่เป็นลูกค้าก็ทำไหม
ใช่ ทำแหละเพราะเขาก็ทำให้เราฟรี <laughs> คือมันต้องใช้อยู่แล้ว
เนี่ยรูปปั้นหมีนี่คือเป็นยังไงอ๋อเกี่ยวอะไรไหม
ม้า คุณตาดีปะเนี่ย
ถามว่าตาดีไหมถ้าแต่งงานกับเมียก็น่าจะตาไม่ค่อยดีอะไรไหมเนี่ย
ตาไม่ค่อยดีแล้วถามเขาหรือยังเขาอาจจะบอกว่าแต่งงานกับคุณน่ะเหนื่อยชิบหายก็ว่าได้นะเขาเคยพูดเลยว่าเป็นเมียซีศิวัฒน์มันไม่ได้ง่ายนะ
อุ้ย ครับ
ขอนินทาซีศิวัฒน์เลยมีออกตอนรายการยืนหนึ่งเว้ยคือแบบด้วยความที่ศิลปินแม่งเต็มเวทีไปหมดเลยประมาณ5คนและสิทีนี้เขาพูดเลยว่าไม่มีใครฟังเขาสักคนเลยเว้ยซีศิวัฒน์ทำอะไรรู้ไหมฮะคุณซีศิวัฒน์กระทืบเวทีตึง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 โอ้ยไม่มีใครฟังกูเลย <laughs> นี่เป็นวิธีการทำงานของพิธีกรชื่อดัง
ให้ฟัง ไป
เฮ้ยมึงไม่คุยเรื่องม้าแล้วเหรอ
ม้าคืออะไร
กูเกิดปีม้าปีมะเมียคุณเกิดปีอะไร
อ๋อเหรอ ผมเกิดปีไก่ อยู่ด้วยกันได้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> พูดเหมือนรู้
ไม่ก็ผมก็เนี่ยผมเห็นม้ามันสวยมันอยู่ได้หมดแหละ
อยู่ด้วยกันได้ไหม พี่บอยแม่ง
เชิญเชิญเชิญ
บ้านพี่โคตรสวยเลยอะ
ชอบไหมพี่ซี
ชอบมากเลยได้ feel แบบว่าหลาย feel มากเลยยังไงลูก
ความภูมิใจ
โอ้โหดูดิบรรยากาศแบบน่ารักมากอะ
นี่คือสิ่งที่ผมแบบทำมาทั้งชีวิตนะอยู่ในวงการมานะสิ่งหนึ่งเลยที่อยากได้เลยคือบ้าน
พื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่พี่
268
โอ้ใหญ่นะเว้ยโคตรใหญ่เลยอะ
เกือบ 3งานแต่เมื่อก่อนมันเป็นแบบที่ต่ำนะเว้ยมีแต่พวกขยะเราก็มาซื้อแล้วก็มาถมมาอะไรทำหมดเลย
แล้วพี่มาทำใหม่หมดเลย ถามได้ไหมเอากี่หลักประมาณแน่นอนเลยต้องมี8อยู่แล้ว
80หรอ
แปดมันก็หมายว่า8หลัก
อ๋อ8หลักเอามันต้องถึง 8หลักอยู่แล้ว30ต้น
อยู่แล้ว เจโด
ไม่แต่พี่ซีลองคิดดูนะ30ต้น268วามีสระว่ายน้ำอยู่เลียบทางด่วนตอนนี้มันไม่มีแล้ว
ทาง อย่างนี้นะผมว่าต้องมี 50มี 50 อัพ
โครงการอ่ะ80ล้าน 50 ล้าน 80ล้านเราก็เลยคิดว่าเราก็คุ้มไงแต่ก็คือเราก็ทำงานมาเราก็ต้องมีอ่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยคือพี่บอยอ่ะเป็นนักร้องอยู่แล้วก่อนจะเป็น AF ด้วยถูกไหม
เป็นนักร้องกลางคืน
ไม่ใช่พี่มีวง
มีวงด้วยเป็นนักร้องกลางคืนก่อนไงแล้วก็ทำกลางคืนมาอยู่ประมาณ 6-7 ปีมั้งป๋าเท็ดดี้ผู้จัดการแพทพาวเวอร์แพทคนปัจจุบันและก็คนก่อนนะพี่เท็ดดี้ที่
พี่เท็ดดี้ ที่แต่งหน้าแต่งอะไร
แต่งหน้าแต่งตาไปแล้วตอนนี้คือร็อกสตาร์แล้วเขาก็มาเจอเราที่ฮอลลีวูดรัชดาพาไปออดิชั่นไปลองก็เลยไปอยู่วงซาแนกไง
ตอนนั้นก็คือมีสมาชิกวงอยู่กี่คน
4คน
ดังเลยซาแนก
ซาแนกไป
ก็ตามชื่อเลยหลับเลยอ่ะ
หลับเลยอ่ะ
ไม่คิดจะเปิดไฟเลยมันมืดไปไหมเนี่ย
เปิดสิเห็นคุณเห็นอะไรคุณก็เปิดเปิดเปิดเลยตรงนั้นอ่ะ
มันมืดอ่ะพี่
มันเปิดได้ก็เปิดได้อีกนิดเดียวแค่นี้แหละจะฟังต่อไหมก็
แต่เล่าเร็วๆอ่ะเล่าเป็นไหมคนในวงการอ่ะเล่าให้มันกระชับกระชับอ่ะจะได้เข้า AF
กลัวคนดูไม่รู้ไง
ตรงนี้ก็ตัดออกอยู่แล้วเนี่ยพวกนี้ตัดทิ้งหมดอ่ะ
ก็ นั่นแหละก็เป็นนักร้องอ่ะ
เดี๋ยวมันสั้นไป
<laughs> เราก็ไปออกอัลบั้มทำอยู่6เดือนเพลงไม่ดังก็ไม่เป็นไรถือว่ามีประสบการณ์ไปบวชแล้วก็กลับมาร้องเพลงกลางคืนใหม่แล้วก็มาสมัคร AF
ก็คือตัดสินใจตอนนั้นแบบเลือกเลยว่าแม่งกูอยากเป็นศิลปินให้ได้
ก็อยากเป็นอ่ะ
แสดงว่าพี่บอยก็ร้องเพลงมาตั้งแต่วัยรุ่นแล้วดิ
20จนถึง27 7ปี
โอ้ทำ7 ปี
7-8 ปีอ่ะก่อนเข้า AF ก็ตอนนั้นมัน27กว่าแล้วอ่ะ
แล้วอยู่ๆตอนพอเข้า AF แม่งแล้วดังขึ้นมาเนี่ยพี่บอยได้ที่2ป่ะพี่บอยได้ที่อะไร
เฮ้ยไม่ใช่7ปีสิกูจบปวช18เองนะเว้ย
ไม่รู้กูไม่รู้เพราะคนที่รู้คือมึงไม่ใช่กูไงกูถามมึงไงพี่
เกือบ10 ปี 18ถึง27 9ปีร้องเพลงอยู่9ปี
แล้วเป็นไงแล้ว9 ปีแล้วมีเพลงดังอยู่เพลงเดียวเนี่ยรู้สึก
9ปีตอนนั้นนี่เป็นนักไม่
ตอนนั้นนะผมดูพี่บอยพี่เอฟอะไร
อ่ะดูก็ต้องรู้สิ
ไม่จะจำไม่ได้ไอ้เหี้ยมันตั้งมีตั้ง12มีตั้งอะไรกูจะรู้ไหมเนี่ย
ถามทำไมอ่ะ อ่ะก็ไม่รู้ถ้ามึงดูมึงก็ต้องจำได้แล้ว
2 AF 2 แล้วมึงไม่ได้ได้ที่1ด้วยได้ที่ 2 อ๋อเห็นไหมติดตามดีเลยแต่ภาพในวันนั้นพูดจริงๆนะผมไม่คิดว่าพี่บอยจะเป็นแบบนี้รู้ป่ะหรือว่าคนละ
ใช่ เก่งอย่างนี้ที่ 3 ใช่ ใช่ติดตามเลย
feel กันอันนี้พูดเรื่องจริงวันนี้เราเห็นบอย พิษณุอ่ะรู้เลยว่าแม่งไอ้เหี้ยจะทำพิธีกรหรือเล่นละครอะไรสนุกชิบหายแล้วมันคนน่ารักแต่วันนั้นไม่เป็นอย่างนี้นะเว้ยวันนั้นพี่แม่งคือจะมาลุกหล่อๆเก๊กๆไงไม่รู้อ่ะผมพูดตรงนี้ไม่เคยพูดให้พี่ฟังผมแม่งไม่ชอบพี่เลยอันนี้พูดตรงๆเลยเพราะผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยทำไมมึงเก๊กจังวะ
ไม่เป็น
แต่พอผมดูพี่ในวันนั้นน่ะเนี่ยไม่ใช่บอย พิษณุที่กูเคยเห็นตอนที่ AF แล้วผมอ่ะแม่งชอบพี่ทันทีเลยแล้ววันที่พี่แม่งพูดเล่าข่าวบันเทิงแล้วนั่งคู่ไอ้พี่หอมอ่ะเฮ้ยมึงแม่งเป็นคนสนุกอ่ะมึงเป็นคนตลกนี่หว่าทำไมผมก็คิดในใจ
อันแน่ ระดับคุณซีเขาชมผมนี่เขาต้องมีอะไรแล้ววันนี้เขาไม่มีค่าตัวให้ผมเขาก็เลยต้องพูดดีอย่างนี้แหละเรื่องของเรื่องอ่ะนึกออกป่ะ
ผมพูดจริง เอาเรื่องพี่เอาเรื่องพี่อแมนด้านี่คือยังไงจริงๆพี่เคยเล่าแล้วแหละแต่ผมอยากฟัง
มึงหลอกกูถามกูเยอะแล้วอะบางทีเขารู้กันหมดแล้วไม่ต้องถามหรอก
เขา ก็แค่เล่าสรุปนิดเดียวคือ
ไม่สนุกไม่เอา
จริงๆแล้วเขาก็คือเป็นนางฟ้าเลยนะ
แล้วเราเป็นหมาวัด
ใช่ วันที่มีลูกมันเป็นยังไงวะพี่
ถามเยอะนะรายการนี้
ไม่ก็ไม่รู้
ตัดออกกี่นาทีวะเนี่ย
มันเป็นไงวะพี่วันนั้น
น้ำตาไหลคือกูคือน้ำตาไหลเลยคืออามาด้าเอาผลอัลตราซาวด์มาให้ดูกูยังนึกว่าเมียเป็นมะเร็งเลย กูตกใจมาก
แล้วดูไม่ดีเอ้ยยูร้องไห้ตอนแรกร้องไห้คิดว่าร้องไห้แล้วแบบว่า
ไอ้เหี้ยเจอก้อนเนื้อไหม ตกใจนึกว่าเมียเจอก้อนเนื้อเอาอุลตราซาวด์มาให้กูดู
เอาตาสาวอุลตราสาวบ้านป้ามึง
เอาอัลตราซาวด์อุลตร้าแมนก็มาเลยเอาอัลตราซาวด์มาให้ดูเป็นแบบสแกนเป็นรูปแบบในมันนั้นมันเห็นอะไรมันไม่ได้เป็นเด็กอะไรอ่ะ
มันคืออะไรก็ไม่รู้
มันคืออะไรก็ไม่รู้เม็ดถั่วเขียวกูนึกว่าเป็นก้อนเนื้อร้ายด้วยซ้ำแล้วก็ให้ดูดีๆอะไรเงี้ยแล้วบอกเป็นลูกเลยกูน้ำตาแตกเลย เพราะว่าเราอะหยุดตั้งใจแล้วก่อนหน้านี้เราหยุดตั้งใจว่าเราเครียดกันเกินไปละพี่ซีนึกออกมาเราพยายามเกินไปแล้วเราเครียดแล้วหยุดก่อนดีกว่าเพราะเราก็รู้เหมือนกันภาวะความเครียดอะ
ใช่พี่บอกผม อืม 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 เหมือนเราตั้งใจมากแล้วมันไม่ได้อ่ะ
มัน เด็กไม่มาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามหลายๆทางแล้วก็ไม่ได้ก็อ่ะหยุดดีกว่าอีก3 เดือนว่ากันใหม่มาเฉยเลยพี่ซี
ใช่ อืม แล้วไอ้ ไม่แล้วคืออันนี้คือไม่ได้อยู่น้องเข้ามาเองเลย
ไม่เราถึงเซอร์ไพรส์เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นลูกเราคิดว่าเป็นมะเร็ง
อืม มีคนช่วยไหม
มีคนช่วยครั้งหนึ่งไม่ได้นับอันนั้นไอซี ไม่พากูไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยคนดูงงไปหมดแล้วเนี่ย
พี่บอยเนี่ยเขาเป็นคนรักสัตว์คือจะมีแมวตัวหนึ่งของพี่ชื่อพี่อะไรนะ
พี่เสือ
พี่เสือนี้แม่งโคตรน่ารักเลยอ่ะ
ไปแล้ว
นั่นแหละที่พี่บอยร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้หนักเลย
พี่เสือเนี่ยน่าจะเป็นแมวตัวแรกที่ผมเห็นที่ลงในไอจีแล้วพูดกับเมียว่าแมวแม่งหล่อมากหล่อกว่าพี่บอยอีก
ใช่
ตัวนั้นคือ
มึงมีแต่มุมดีๆแหละให้กูอะ
มันนี้ได้ไหมลูกตัวนี้
hurt เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าไอ้เสือเป็นแมวที่อยู่กับเรานี่หมายถึงว่าอุ้มได้ไอเนี่ยมันมีความเป็นโลกส่วนตัวสูงจับไม่ได้มันรำคาญแต่ชอบไปอยู่นะเวลาไม่อยู่มันกระโดดขึ้นไปอยู่บนเตียงไปนอนด้วยแต่จับปุ๊บหนีกระโดด จับปุ๊บกระโดดเลย
เนี่ย
กระโดดเขาจับนี้ตลอดแต่พี่เสืออยู่กับเรา
เขาชื่ออะไร
อันนี้ไทเกอร์อันนั้นลีโอครอบครัวเหมือนสิงสิงเสือเสือสิงโตอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยน่ารักว่ะบ้านพี่บอยไม่ร้อนเลยนะ
ช่วงนี้มันลมมันดีไง
ผมจะจำได้เลยมุมเนี้ยเป็นมุมที่อแมนด้าจะนั่งอย่างนี้อแมนด้าจะนั่ง
มึงนี่ชอบส่องเมียกูนะซีมันชอบแบบมาทักใน
ใช่
IG ผมมันไม่ได้ทักชมผมหรอกทักแต่หาเมียผมนี่แหละ
ถามว่าใครจะไปดูของพี่ คนบ้าอะไรมาเลยวันดีคืนดีใส่กางเกงว่ายน้ำแล้วมายืนเหม่งกล้ามคนเดียวจะดูทำเหี้ยอะไรถามหน่อยตรง
แกเป็นคนน่ารัก
นี้สระว่ายน้ำนี่ลึก
お前はもう死んでいる。何？
ไม่เอา
เฮ้ยเหี้ยอุ้ยไอสัตว์
อุ้ยสัส
ไอสัตว์ ไอเหี้ยใจหายมากเลยอะ แบบเนี้ยไม่ใช่คนแรกมึงทำงี้กับทุกคนกูรู้เลย
ไม่แต่มึงคนแรก
ไอ้เหี้ยขนลุกเลยไอ้สัตว์ยาวขนาดไหนเนี่ย
6 นิ้ว
ฮะ
ฮะมึงถามเรื่องอะไรเนี่ย
รู้เลยว่าเขารักแมวมากเพราะว่าแมวเนี่ยถ้าจะเลี้ยงแมวเป็นสัตว์ที่ชอบที่สุดจะต้องมีให้เขาเล่นนี่ของเล่นของพี่บอย
ใช่ เอาน้ำให้กินก่อนมันจะได้มีภาพ
โอ้ยขอบคุณมากเลยว่ะนี่อยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
เอาลองชิมดูที่หมาชอบกินนะ
อุ้ย
ดูดิเปิดก็เปิดยากเหี้ยยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
ตอนนั้นถ่ายรายการอยู่ที่ Workpoint แล้วอยู่พี่ก็ทำ Bradboy ตอนนั้น EP แรกคืออะไรละเปิดบ้านจำได้เลยโอ้ยหอมด้วยว่ะของนี้พี่หอม
เปิดบ้าน ดีนะคือกำลังจะบอกว่าอยากให้ซีลองชิมสดชื่นดีแต่ถ้าคนชอบหวานก็โอเคแต่ถ้าคนไม่ชอบหวานมันจะหวานไป
ไม่ได้มีน้ำตาลถูกไหม
ตัวนี้น้ำตาลสูง เขาใช้สารทดแทนความหวานไม่ใช่น้ำตาลหญ้าหวานไม่กูไม่รู้ว่ามันหญ้าหวานหรือเปล่า
เขาใช้หญ้าหวานอะไรอย่างงี้ป่ะ มึงก็ไปพูดของเขาพังหมด
ไม่พังหรอกมันพังไปแล้วมันเลยพูด
อ้าวทำไมตัดสินใจอยู่ทำ Bradboy ขึ้นมาวะพี่
อยากทำมานานละแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงเป็นคนแบบอยู่หน้าจอได้แต่เป็นเบื้องหลังไม่ได้นึกออกปะ
ทำไม
คือตอนแรกอะเราคิดว่าการทำ YouTube อะเราไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายถ้ามันต้องถ่ายเองตัดต่อเองเราทำไม่ได้เป็นคนข้างหน้าได้แต่เราไปอยู่เบื้องหลังไม่ได้ตัดต่อไม่ได้ตั้งแต่ตอน YouTube มันมาใหม่ๆอยากทำแล้วไม่ได้ทำมาเจอเนตรเขาว่างพอดีเนตรรายการตามใจตุ๊ดรู้จักเนตรตามใจตุ๊ดป่ะ
รู้จัก
เนตรเคยทำงานบันเทิง5หน้า1กับกูรู้จักกันมานานแล้วแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยก็มาคุยกันก็เลยเอาเฮ้ยเอาดิเอ้ยอยากลองอยากทำอะไรเงี้ยมานั่งคุย concept กันแล้วน้องมันก็น่ารักทีมมันก็น่ารักแล้วก็พอคุยกันก็เริ่มนี่แหละก็เริ่มด้วยบ้าน
ครับพอออกมาปุ๊บแม่งยอดวิวแม่งเป็นล้านตอนนั้นเป็นไงวะพี่
โอ้โหตกใจสัตว์เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันเป็นตั้งแต่แบบทำคลิปแรกแล้วหลังจากนั้นลูกค้าก็เข้าเลยคือผมจะบอกนะว่าหลายๆคนอาจจะบ่นว่าเวลาแบบดู YouTube แล้วมาเวลาสลับมีรีวิวสินค้าบ้างอะไรเงี้ยขอเถอะครับเข้าใจกันหน่อยว่าเราลงทุนแล้วเราไม่มีรายได้อะไรกลับมาเลยเนี่ยมันก็ทำต่อไม่ได้มันต้องมีสปอนเซอร์
ว่ามันมีการลงทุน ใช่ เหมือนอันเนี้ยมาเถอะครับเข้ามาเถอะกูขอเลย
เหมือนรายการทีวีพูดง่ายๆทุกคนรายการทีวีอ่ะเมื่อก่อนมันไม่มี YouTube ไงมันไม่มีอินเทอร์เน็ตไงเมื่อก่อนรายการทีวีมันก็ต้องคั่นด้วยโฆษณาเพื่อเขาจะได้มีเงินเนี่ยมาทำ production หรือว่าผลิตต่อไปก็เลยขอความกรุณาเข้าใจกันนิดนึงคือหลังจากนั้น
ใช่ไปทำต่อ
Bradboy ก็ยาวมาเรื่อยๆคนก็ให้การต้อนรับสนับสนุนปีกว่าแล้วนะเกือบ2
ยาว นานแค่ไหนแล้วพี่
ปีแล้วนะ
ผมว่านะยิ่งพอพี่บอยมาทำแบดบอยอ่ะยิ่งแม่งชัดเลยว่าจริงๆแล้วพี่บอยคือเป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบแม่งสนุกเป็นคน
เกือบ 2 ปีแล้ว 100 คลิป พี่ soft ไปเยอะนะตั้งแต่มีเมียจริง
พ่อแมนด้าว่า
ไม่ soft นี่หมายถึงว่า soft ความสนุกลงไปนะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่อแมนด้าว่าเขาไม่ค่อย get
นี่คือ
เวลากูเล่นมุกแล้วแม่เมียไม่เก็ตแล้วกู
เนี่ย เขา อะชอบมาบอกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเมียกูด่าเดี๋ยวเมียกูด่าอันนี้เรื่องจริงไหมเนี่ย
มันมีเขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยเขาไม่ค่อยชอบ
อ๋อเขาไม่ชอบ ไอ้เหี้ยเหมือนเมียผมเลยเวลาผมเล่นอะไรเยอะแม่งชอบมาด่าผม
เขาไม่ค่อยชอบ เขาไม่ค่อยชอบ มันเข้าใจไหม
เถียงไหม
อยากเถียงหาศัพท์ไม่ทัน เฮ้ย ต้องร้องเพลงมั้ยเนี่ย
พี่วันนี้ขอบคุณมาก
เพลงอะไรพี่เพลงดังพี่อ่ะผมจะร้องผมอยากร้องมากเลยพี่เพลงพี่ชื่ออะไรนะ โอ้ยสัตว์
16 ปีในวงการบันเทิงมีเพลงของตัวเอง 40 เพลง
วงการบันเทิง 40เพลงพี่ซี
ดังทุกเพลง
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งอันนี้พูดเรื่องจริงไอสัตว์ขนลุกอีกแล้วอ้าวจริงไม่จริงตอนนั้นผมโทรหาพี่ป่ะ
ขนลุก บาปขนลุกอีกแล้ว โธ่
ได้ยินเพลงอะไรไม่รู้ของเขาอ่ะแล้วผมจำชื่อไม่ได้มึงก็ไปยุ่งอะไรกูคุยกับมึงอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ กูจะกินนี่ไงกูฟังอยู่
มันอะไรนักหนาเนี่ย
เนี่ยกูถึงบอกว่าดีอาร์ดิงเนี่ยไม่ต้องไปซื้อกินนะเปิดแดกยากมากเลย
มึงอะไรนักหนาเนี่ย ไม่ต้องพูดแล้วไม่ต้องฟังแล้วเรื่องกูอ่ะไปร้องเพลงดีกว่าพี่
เนี่ย น้อยใจก็กระทืบเวทีคือเป็นรุ่นใหญ่แล้วไงนึกออกปะเป็นพิธีกรรุ่นใหญ่คือคนก็ต้องตามเขา
มาเหอะไป กระทืบเท้าพี่
กระทืบเท้า
ไปร้องเพลงไปบอย
ฟังกูหน่อยอ่ะไม่สนใจกูด้วยเอาจริงๆเหรอเนี่ย
อย่าร้องดีกว่าต้นฉบับขอร้อง วัน นั้นฉันไม่เคยได้ถาม ว่าใจฉันมันคิดกับเธอเช่นไร เธอเองก็ยังมองข้ามฉันไป แล้วเหตุใดจึงอยากเจอทุกวัน ฉันเลยถามหัวใจฉันดู ก็เลยรู้ที่มันตอบกลับมา ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน วัน นี้ คงจะยังไม่สาย ที่จะใช้เวลาบอกเธอทุกคำ ฉันหวังจะเปลี่ยนแปลงเรื่องทุกอย่าง นับจากนี้ฉันจะทำเพื่อเธอ เพราะฉันถามว่าใจรักใคร ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมาว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน No, no, no. เพราะฉันถามว่าใจรักใคร ก็ได้รู้ที่มันตอบกลับมา ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่หยุดรักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน ทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน ทั้งที่อยากบอกเหลือ เกินขอบคุณครับ
Sing with me ครับ
Sing with me
AmyC Channel ฮะอย่าลืมติดตามและที่สำคัญ Bradboy ครับ ฝากช่องน้อยๆของผมด้วยนะฮะ ผมกำลังจะมีลูกก็เลยต้องอยากจะแบบมีคนมาติดตามคอยดูอะไรอย่างเงี้ยนะ
รายการนี้เป็นไงบ้างพี่
งั้นๆอ่ะอย่าไปดูเยอะ
ค่าตัวเป็นไง
โอ้ยค่าตัวเฮ้ยเขาให้ดีมากเลย <laughs> มีข้าวกล่องมาให้เนี่ย2 กล่อง <laughs> เฮ้ยทำอะไรสี่เอาอีกแล้ว
นี่อยากเข้าวงการบันเทิงไหมคะ
เอานิสัยตอนบ้านนอกมาใช้อีกแล้ว
ถ้าสมมุติว่าถ้าหนูเข้าต้องมีคนออกหนูอยากให้ใครออกคะ
พูดดีๆต้า
หนูอยากให้ใครออกคะ
ส่งมาอย่างนี้
เอออยากให้ใครอุ้ย ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆหนูนี่พี่เห็นเริ่มมีแววแล้วมีแววที่จะทะเลาะกับพี่แล้ว
Thank you มากซีขอบคุณมากครับ
พี่ขอบคุณพี่บอยมากกว่า
ขอบคุณครับ